ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออแพร์ซีรีส์3นะคะสำหรับใครที่ติดตาม ออแพร์ซีรีส์กันมาจากอันแรกก็คือจับมือสมัคร ออแพร์เบลเยียมเนาะไล่มาถึงการเลือก Host Family ตอนนี้เรามาถึงช่วงสัมภาษณ์แล้วค่ะ วันนี้จะมาแจกคำถามสัมภาษณ์ Host Family เนาะว่าเราควรถามอะไรบ้างตอนที่สัมภาษณ์เลือก Host Family นะคะ ไม่ใช่เขาถามเราอย่างเดียวนะ เราก็มีสิทธิ์ถามกลับเหมือนกันนะคะสำหรับ ออแพร์อย่างเราเนาะเราอยากให้แบ่งเป็น section 3 section ใหญ่ๆ อย่างนี้ค่ะ ตอนแรกถามถึงเกี่ยวกับงานก่อน ตัวงานของ ออแพร์เราว่า ตารางงานของเราเป็นยังไง หน้าที่รับผิดชอบมีอะไรบ้าง ถัดมาก็พูดคุยถึงน้องค่ะ ว่าน้องชอบอะไร กิจกรรมของน้อง ชีวิตของน้องมีอะไรบ้าง schedule คร่าวๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น part ของเราค่ะ ถามถึง offer ข้อเสนอที่ ออแพร์จะได้รับนั่นเองเนาะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างคำถามตอนสัมภาษณ์กันเนาะ ขออนุญาตเลื่อนนิดหนึ่ง ก็ ก่อนอื่นเลยพอเปิดวิดีโอคอลมาใช่ปะเรารู้ว่าทุกคนตื่นเต้นแต่ทำใจให้สบาย <laughs> ทำใจให้สบาย นั่นแหละ คือคิดซะว่าเราพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ ชิลๆเลยเหมือนแบบ ไม่ได้บอกว่าให้ชิลจนแบบ hey yo what's up ไม่นะ แต่ว่าคืออยากจะบอกว่าอย่าเกรงก็ไม่ได้ มันเกรงอยู่แล้ว ก็ แรกๆมันอาจจะเกรงคุยไปคุยมามันอาจจะแบบดีขึ้นเนาะ ก็ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด พูดช้าๆ ชัดๆ และเคลียร์นะคะ บางคนอาจจะตื่นเต้นมาก เพราะว่าภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แต่ว่าเราฝึกกันได้ค่ะ ฝึกเตรียมตัว list คำถามไว้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแจก list คำถามเนาะ ก็ลองเอาไปฝึกตอบว่าถ้าเป็นเจอคำถามนี้จะตอบว่าอะไรดี ฝึกถามฝึกตอบเองเนาะ พอเจอสถานการณ์จริงมันอาจจะช่วยลดความตื่นเต้น ความกังวล ความเครียดได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ ถ้า host พูดอะไรมาแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะ อย่าเพิ่งรีบตอบไปแบบส่งๆมั่วๆนะ ให้เราถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า host ถามว่าอะไรนะ Excuse me, can you explain that again, or can you speak slowly, or I couldn't catch up คือ บอกเขาว่าแบบ What do you mean ก็ได้ คือหมายถึงอะไรหรอ ฉันฟังไม่ทันเลย อะไรอย่างเงี้ย ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ อะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าสื่อสารคนละเรื่องแล้ว host ถามอย่างเราตอบอย่างมันก็ไม่ work เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มาดูคำถามกันดีกว่า อย่างแรกเลยก็อย่างที่บอกคุยเรื่องตารางงานเนาะ ก็Could you please tell me about the schedule of working? เขาก็อาจจะบอกมาว่า Monday Friday ทำอะไรบ้าง ทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ไหม เขาจะอธิบายรายละเอียดต่างๆ เป็นไปได้ถ้าอยากไม่อยากลืมก็อาจจะอัดเสียงไว้ก็ได้ค่ะ แนะนำว่าหา มือถืออีกเครื่องหนึ่งมาอัดเสียงข้างๆไว้ตอนเราสัมภาษณ์เนาะ เพื่อเราจะได้มาเปิดฟังย้อนฟังอีกรอบนึง เพราะบางทีตอนสัมภาษณ์เราอาจจะจำข้อมูลได้ไม่หมด นึกออกไหมคะ แล้วก็อัดเสียงไว้แล้ว เผื่อมาฟังอีกรอบว่าตารางงานประมาณนี้เราจะโอเคหรือเปล่า อันที่ คำถามที่2ก็คงเป็นเกี่ยวกับงานอยู่เนาะเรื่องอาหารว่าเราต้องทำอาหารให้ host หรือเปล่าก็ถามว่า do I have to cook? Do I have to cook? ก็คือฉันต้องทำอาหารให้หรือเปล่าบางบ้านออแพรเป็นคนทำให้นะคะบางบ้าน host เป็นคนทำให้ อันนี้ก็แล้วแต่ตกลงเลย ก็ถามกันให้เคลียร์ตอนสัมภาษณ์เนาะถัดมาค่ะทำอาหารไม่พอก็ขับรถด้วยบางที่เขาก็ขอใบ ขับขี่เราเนาะว่าสมมุติถ้าเรามีใบขับขี่มันก็จะช่วยให้เรา มีเหมือนมีแต้มมากขึ้นนะ host ก็จะเห็นประโยชน์ของเรามากขึ้นDo I have to drive? Do I have to drive? ฉันต้องขับรถหรือเปล่าไปส่งน้องหรือเปล่า ถัดมานะคะก็ ถาม ลืมข้ามไปข้อหนึ่งเรื่องอาหารเนาะ การทำอาหารถ้าเกิดสมมุติเขาตอบมาว่าเราต้องทำอาหารเนาะเราก็ต้องถามย้อนกลับไปว่าเขา กินหรือไม่กินอะไรบ้างไหมหรือเขาแพ้อะไรบ้างไหมก็อาจจะใช้คำถามว่า Are you strict with the fruit? Are you strict with the food? ก็คือแบบคุณเคร่งเรื่องอาหารหรือเปล่า Do you have anything that you don't eat? เพื่อแบบคุณมีอะไรที่คุณไม่กินไหม เพื่อดูว่าบางบ้านเขาเป็นมังสวิรัติบางบ้านเขาไม่กินหมูไม่กินสัตว์อะไรเงี้ยแล้วเรากินเงี้ย แล้วลองจินตนาการดูนะถ้าเราไปอยู่ในบ้านที่เขากินผักตลอด1ปีเรารับได้หรือเปล่าถ้ารับได้ก็เอาเลยค่ะเป็น vegetarian กันไปแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ มันจะเริ่มมี อะไรเอ๊ะเอ๊ะละอ่ะ หรือแพ้อาหารใช่ไหมคะถามว่า do you have any allergies? Do you have any allergies? ก็คือแบบแพ้อะไรหรือเปล่าเนาะทั้งน้องทั้ง host เลยเราจะได้ระวังด้วยถ้าเรามีหน้าที่ในการทำอาหารเนาะเราจะได้ระวังว่าแพ้ถั่วเหลืองแพ้ไข่แพ้ขนมปังแพ้ข้าวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มันซีเรียสมากเลยนะเรื่องการแพ้อาหารนะคะเพราะฉะนั้นถามให้เคลียร์ไปเลยถ้าไม่แพ้อะไรเลย ดี มันก็จะเป็น ข้อได้เปรียบเนาะ ต่อมานะคะ ก็ถามเรื่องของน้องและอย่างที่บอกเรื่องตารางงานเราเคลียร์ไปแล้วเนาะถามเรื่องน้องบ้างอะจะได้ดูแบบว่าเราใส่ใจอยากไปเลี้ยงลูกเขานี่ก็แบบ ถามว่าน้องชอบทำอะไรอะ What are the activities that the kids like to do? Or what is kids' favorite activities? คือ เด็กๆชอบทำกิจกรรมอะไรนะคะเวลาว่างทำอะไรบ้างอะหรือถามถึงตารางของเด็กก็ได้ว่าเขามี extra activity อะไรหรือเปล่าDo the kids have extra activities? What do they like to do when they have free time? เด็กๆชอบทำอะไรเวลาเด็กๆว่าง ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องกฎต่างๆเนาะในบ้านแบบว่าเด็กๆอ่ะอนุญาตให้กินขนมไหมมี screen time หรือเปล่า เราจะได้พิจารณาแต่ต้นเลยว่าเขาอ่ะเลี้ยงว่าเขาอ่ะมีวิธีการเลี้ยงลูกประมาณไหนเนาะแบบ do they have screen time or snack time เราจะได้เลี้ยงลูกไปตามเขา หรือเราจะได้ดูว่าสไตล์ของเขาตรงกับเราหรือเปล่า เรารับได้ไหม ถ้าเขาจะแบบ strict มากเลย ว่าไม่ให้เด็กกินขนมเลย ไม่ให้เด็กดูทีวีเลย strict แบบ1 2 3 4เราก็จะแบบ เออบ้านนี้เขาเคร่งแฮะ แอบติ๊กด้วยในใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ารับได้ก็โอเคค่ะ อยู่ที่สไตล์เนาะว่ามันตรงจริตกับเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง เรื่องน้องก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าตอนนั้นที่เราคุย ตอนนั้นเราได้คุยกับน้องเลยนะ แบบ host ให้น้องมาคุยกับเราด้วย แล้วก็แบบ say hi, how are you, nice to meet you, what's your name, what's your favorite color ก็แบบชวนคุยไปเรื่อยๆ เหมือนแบบ ice breaking เด็กผ่านวิดีโอคอลตอนนั้นเลยเนาะ เด็กก็จะได้เห็นเราด้วยว่าเรา หน้าตาเป็นยังไง การพูดคุย การพูดจาเป็นยังไง เขาสนใจเราไหมอะไรเงี้ย Oh, do you have the toys? Do you like this? Do you like to watch the cartoon? Do you like to play that toy? อะไรก็ชวนคุยชวนเมาส์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสได้คุยกับน้องเนาะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้คุยกับน้องเราคิดว่ามันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยในการบอก host family ว่าแบบขอคุยกับน้องได้ไหมในการสัมภาษณ์ครั้งหน้าอย่างเงี้ย จะได้เห็นหน้าน้องคร่าวๆเนาะ จะได้ดู personality ว่าแบบเออ หน้าแบบนี้ทรงแบบนี้เราไปแล้วเราจะเอาอยู่ไหมนะเด็กกี่คนก็ว่ากันไป ดูแล้วแบบน่าจะเข้ากันได้หรือเปล่าถ้ามีโอกาสได้คุยกับน้อง ได้คุยกับคนทางบ้านก็ยิ่งดีค่ะ แนะนำเนาะ ส่วนถัดมานะคะก็ ส่วนเรื่องอายุเด็กจำนวนเด็กอันนี้เราจะไม่ถามนะคะ เพราะว่า host จะเขียนในโปรไฟล์ของเขาอยู่แล้ว ลืมบอกอย่างหนึ่งค่ะ สิ่งที่เราไม่ควรถามก็คือสิ่งที่เขาเขียนอยู่ในโปรไฟล์เขาแล้ว เรามีหน้าที่ทำการบ้านค่ะ ออแพร์ต้องอ่านโปรไฟล์ของ host ก่อน ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ว่า host ทำงานอะไร มีลูกกี่คน ลูกอายุกี่ขวบ กิจกรรมนู่นนี่น่ะ คือเขาจะเขียน มาไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่าก็มีscope มาระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีข้อมูล basic พื้นฐานเนาะที่ออแพรไม่ควรจะไปถามซ้ำ ถ้าเราหลุดถามซ้ำนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ใส่ใจโปรไฟล์เขามาก่อนเลย เราไม่ได้อ่านโปรไฟล์เขามาก่อนเลยนึกออกไหมคะ มันจะทำให้เขาแบบอ้าวมาถามฉันทำไม ฉันเขียนไว้แล้วนี่ อะไรประมาณนี้นึกออกไหมอ่ะ ถัดมาส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือส่วน benefit ของเราหรือ benefit ของ au pair ของเรานะคะ ก็จะถามถึง ปัจจัยพื้นฐานของ au pair เลยนะ ก็คือกินฟรีอยู่ฟรีเนาะอาหารต้องฟรีอยู่แล้วแน่นอน อันนี้ไม่ต้องถาม ส่วนอยู่ฟรีอันนี้คือเราต้องถามนิดนึงค่ะว่าเราอะ make sure ว่ามีห้องนอนส่วนตัวหรือเปล่า Do I have my bedroom? Can I see? ถ้าดูได้นะ เออฉันมีห้องนอนเป็นของตัวเองไหม ขอดูหน่อยได้ไหม ถ้าเขาให้ดูนะคะ ก็ขอเขาดูหรือขอเขาส่งรูปภาพมาหน่อยก็ได้ แล้วก็อาจจะดูlocation ห้องนอน อันนี้สำคัญอยู่แอบสำคัญสำหรับเรานะ คือเราเคยเป็น au pair ที่ห้องนอนติดกับน้องอะแล้วแบบ โอ้โห น้องร้องแบบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะคือนรกมาก ส่วนบ้านถัดมาเราอยู่ใต้ดิน น้องก็วิ่งข้างบน ตึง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 นอนนอนอยู่ก็คือได้ยินเสียงฝีเท้ามาแล้วตึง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 แล้วก็ทางที่ดีนะคะ ถ้า au pair อยู่ชั้นบนสุดจะ perfect มาก แล้วก็ถ้ามีห้องน้ำเป็นของตัวเองก็คือจะเลิศมากค่ะ ห้องน้ำส่วนตัว ห้องนอนส่วนตัวไม่ต้องแชร์กับใครเนาะ au pair ควรมีห้องนอนส่วนตัวค่ะ มันเป็นกฎของ au pair เนาะก็อาจจะขอเขาถามเขาว่าห้องน้ำแชร์ไหม ถ้าไม่แชร์จะดีมาก ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านเขามีรถให้ au pair ขับ เราก็อาจจะถามเขาว่าเราสามารถขับไปเที่ยวหรือขับไปใช้ของเราได้ไหมไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย เพราะว่าบางบ้านเขาอาจจะ strict เนาะให้ใช้แค่ตอนไปรับไปส่งน้องอย่างเดียว สมมุติเราอยากถามตรงนี้เราก็อาจจะบอกถามได้ว่าแบบ Can I use the car for my personal use? Can I drive for my personal use or can I use it for my personal thing? ได้หมดเลยคือขอฉันไปใช้ส่วนตัวได้ไหมสำหรับรถของคุณน่ะ ถามได้เลยนะ คือไม่ต้องเกรงใจเราจะได้รู้ไปเลยว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้ โอ้อีกอันนึงคือ big thing ก็คือตั๋วเครื่องบินใช่ไหมถามไปเลยค่ะ Will you support me for the flight ticket? Will you support me for the flight ticket? คุณจะ support ฉันไหมสำหรับตั๋วเครื่องบินเนาะเออ บางบ้านก็อาจจะครึ่งนึง บางบ้านก็เต็มร้อยอะไรเงี้ย แต่ของเราได้เต็มร้อยเลย ส่วนใหญ่host ก็ support นะ เพราะมันแบบ เขาคงเข้าใจแหละว่า au pair เงินอาจจะไม่น้อย เออ ไม่ใช่ เงินอาจจะน้อยนิด เงินเดือนก็น้อยเนาะ แล้วก็เป็นแบบเด็กๆอยู่เลย เขาคงเข้าใจแหละ ใช่ แล้วก็นอกจากตั๋วเครื่องบินแล้วอาจจะถาม Do you support for my internet? Support สำหรับค่าอินเทอร์เน็ตไหม for my cell phone, for my insurance? ประกันของ au pair น่าจะมีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องถามประกันก็ได้มั้ง ถามเรื่องเน็ต เรื่องโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์ค่ารถบัส แพงมากตอนอยู่เบลเยียมอ่ะ คือตอนจำได้ว่า host ไม่ได้ support ตรงนี้เนาะ ถามว่า do you support will you please support ไม่ ถ้า please มันเหมือนขอร้อง ถามเฉยๆก็ได้ will you support for my bus ticket ถามไปเลยตรงๆค่ะว่าจะ support ไหม ตอนนั้น host ตอบเราตรงมากเลยนะ เขาก็บอกว่าแบบไม่อะ เพราะว่าเธอนั่งรถบัสไปเที่ยวของเธอไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับ au pair งาน au pair เขาจะจ่ายแค่ค่า bus ตอนที่เราพาน้องออกไปทำกิจกรรมแค่นั้นพอ แล้วก็โอเค มันก็ make sense ก็ยอมรับได้ แต่บางบ้านเขาก็ offer ให้เลยตั๋วรายเดือน ตั๋วรายปีก็ว่ากันไป แล้วแต่ดวงนะคะทุกคน แล้วแต่ตกลง เอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรอีกที่ควรถามหรอสำหรับตัวเราตั๋วเครื่องบิน ผลประโยชน์ของเราเราก็ได้หมดอันนี้ค่ะ Do I have to do the household house ก็คือแบบพวกงานบ้านเนาะเขาอันนี้ก็น่าจะคุยตอนแรกมากกว่า แบบเหมือนบางบ้านเขามีแม่บ้านมา เราก็ไม่ต้องทำความสะอาด อันนี้สบายมาก เราเคยอยู่บ้านที่เขาจ้างแม่บ้านคือทำความสะอาดแค่ห้องนอนตัวเองอะ อันนี้ดีมากเลยนะ เราก็ถามให้เคลียร์ไปเลยค่ะ เขาอยากให้เราช่วยงานบ้านอะไรบ้าง ชี้แจงมาเลย 1 2 3 4 ถ้า host ให้ซักผ้า host หรือทำงานบ้านแบบทางบ้าน deep cleaning อะไรเงี้ย ไม่นะทุกคน say no ไปเลยค่ะ ไม่ work บ้านนี้ ส่วนถัดมานะคะ ก็เป็นเรื่องของกฎในบ้านแล้วกันนะ Do you have rules that I should know in the house? คือมีกฎอะไรบ้างไหมแบบเคอร์ฟิวห้ามกลับบ้านเกินกี่โมงก็ว่ากันไป หรือบ้านนี้ไม่กินเนื้อสัตว์ หรือไม่ให้ลูกดูทีวี หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นกฎทั่วๆไปเนาะที่ควรรู้ก็ถามไว้เลยดีกว่า แล้วก็ what else น่าจะประมาณนี้ค่ะ อ๋อ อีกอันนึงก็คืออย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วเนาะก็คือถามเขาว่าเคยมี au pair มาก่อนหน้านี้ไหม Do you have Oh no Have you ever had an au pair before? Have you ever had an au pair before? คุณเคยมี au pair มาก่อนไหม ถ้ามีบอกเขาว่า Can I have her contact? Can I have her contact? ขอ contact หน่อยได้ไหม แล้วก็ไปแอบคุยกันหลังบ้านค่ะ ว่าแบบบ้านนี้เป็นไงแก รีวิวหน่อยซิประสบการณ์บ้านนี้เป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้ค่ะทุกคน น่าจะหมดแล้วนะ ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็คงคุยแบบขิงข่าทั่วไป อ๋อ พวกกิจกรรมที่เขาชอบทำเขามักจะเขียนไว้ในโปรไฟล์อยู่แล้วค่ะ ว่าเวลาว่างฉันชอบพาเด็กไปเต้นบัลเล่ต์ตีเทนนิสเตะบอลอะไรเงี้ย มันมีอยู่ในโปรไฟล์แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามหรอกค่ะ แต่ถ้ามันไม่มีเราก็ถามเขาก็ได้ว่า What do you like to do in your free time? คุณชอบทำอะไรหรอ ทำอะไรบ้าง ตอนเวลาว่างอะไรเงี้ยถามแทรกๆไป เหมือนถามให้เขารู้ว่าเราอ่ะสนใจในตัวเขานะ เราอยากรู้จักเขานะ เราอยากไปในที่ของเขานะ แบบ How's the weather there? Oh, is that too cold? Is that so warm? Or do you have the bus stop nearby? Do you have the shopping store nearby? คือมีอะไรอยู่แถวๆนั้นบ้าง มีร้านค้าไหมมี bus station มี train station อยู่แถวนั้นไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะสนใจในตัวเขาเนาะ ถามเยอะๆค่ะ อยากรู้อะไรเน้นถามไปเลยเนาะ อย่างที่บอกไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเกรงใจ อยากรู้อะไรถามจะได้ make clear ให้ชัดเจน แล้วอย่างที่บอก ถ้าเราอัดเสียงไว้ด้วย เราก็เหมือนมาฟังซ้ำอีกรอบว่าเขา offer ให้เราอะไรให้เราบ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญ <laughs> ใช้คำว่าหลักฐานวะ ในการดีลกับ host หน้างาน หมายความว่า คือเราจะบอกว่าบางบ้านอะไปแล้วอะ หน้างานมันไม่ตรงกับที่สัมภาษณ์ไว้ คือไม่ตรงปกอะพูดง่ายๆนึกออกไหมคะ อย่างน้อยเราก็มีหลักฐานไอ้เสียงเนี้ย มายัน host อีกทีว่าตอนนั้นอะคุณพูดแบบนี้นะ ให้เขาอะรู้ว่า เราไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆว่าตอนนั้นเราสัมภาษณ์กันแบบนั้นนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ย เรามีอะไรเป็นหลักฐานอยู่ว่า คุณบอกตารางงานฉันไว้อย่างนี้นี่ ทางที่ดีอาจจะขอ host เป็นลายลักษณ์อักษรมาเลยก็ได้ค่ะ ตารางงานให้ host ส่งมาให้เราดูได้ไหมว่ากี่โมงถึงกี่โมงทำอะไรบ้าง กี่โมงถึงกี่โมงทำอะไรบ้าง แล้วให้มันอยู่ใน กฎของ au pair ค่ะ ว่าไม่ให้เกินกี่ชั่วโมงแล้วแต่ประเทศเนาะ อย่างของเราก็ 20 ชั่วโมง ให้ host ส่งมาให้เราเลยว่า แต่ละ week ทำอะไรบ้าง จะได้มีลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐานไว้นะคะ เผื่อเขามาเอารัดเอาเปรียบเรา เราจะได้ report ไปเลยค่ะ จบแล้ว โอ้ยยาวมาก หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปนะคะ เกี่ยวกับ ตอนที่ rematch ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไม rematch เลือกซะดิบดีเลยนี่ สัมภาษณ์ซะดิบดีเลยนี่ บอกคนนู้นคนนี้สัมพูดนั่นนี่นั่น แล้วทำไมตัวเอง rematch เดี๋ยวมาดูกัน EP หน้านะคะ EP นี้ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ไปแล้วทุกคน Have a good day. Bye.